สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับครูติ๋วนะคะ กับการจัดประสบการณ์วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยครู montira P ค่ะ วันนี้ในส่วนของเนื้อหาของนักเรียนชั้นป สาม นะคะ เราจะทำการเรียนเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ อ่า มาดูนะคะว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์มีอะไรบ้าง นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะ ที่นักเรียนรู้จัก อ่า เช่นสุนัข แมว ปลา ใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมสุนัขของเราจึงโตเร็วขึ้น เราเลี้ยงตัวแค่เนี้ย แต่ทำไมผ่านไประยะเวลาหนึ่งตัวก็โตขึ้นคะ เพราะอะไร เพราะเขาได้รับปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เขามีการเจริญเติบโต อ่า ในนี้ก็คืออาหาร สุนัขกินอาหารไหมคะ กินค่ะ สุนัขกินน้ำไหมคะ กินค่ะ และสุนัขต้องการอากาศไหมคะ ต้องการนะคะ เมื่อสุนัขกินอาหาร สุนัขดื่มน้ำ และได้รับอากาศหายใจ เขาก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะ ไม่ใช่เฉพาะสัตว์นะคะ คนก็ด้วย อ่า มาดูปัจจัยที่หนึ่งค่ะ อาหาร อาหารในภาพนะคะ นักเรียนเห็นไหมว่ามีอะไรทานอาหารอยู่คะ นกนะคะ นกก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ต้องรับประทานอาหารด้วย คนล่ะคะ คนต้องรับประทานอาหารไหม ต้องรับประทานด้วยนะคะ ถึงจะมีร่างกายที่แข็งแรง และต้องเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ด้วย วันหนึ่งลูกต้องทานให้ครบนะคะ อย่างน้อยสามมื้อ ถ้าเราไม่ทานร่างกายเราก็ไม่มีพลังนะคะ ในการดำเนินชีวิตอยู่ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะ ต่อไปปัจจัยที่สองคือน้ำนะคะ น้ำสำคัญยังไงคะ อ่า เขาบอกว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเกิดเราไม่ทานอาหารแต่เราทานน้ำชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราขาดน้ำถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ดังนั้นน้ำสำคัญไหมเอ่ย สำคัญนะคะ นักเรียนดูในภาพเลยค่ะ ขนาดเสือยังต้องดื่มน้ำเห็นไหมคะ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายยังต้องอาศัยน้ำ ต่อไปปัจจัยที่สามคืออากาศค่ะ อากาศนี้น้องนึกถึง ที่เราหายใจอยู่เลยค่ะ ที่เราหายใจที่เราได้ ผ่อนคลายอะค่ะ นั่นคืออากาศ ถ้าเราไม่มีอากาศสูดดมเข้าไป ออกซิเจนไม่เข้าสู่ร่างกาย ร่างกายก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้และถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนเราสัตว์ก็ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ในกรุงเทพอยู่ในที่แออัดยังต้องออกมาข้างนอกเพื่อสูดดมบรรยากาศ สูดดมอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ในเมืองแออัดมีแต่มลพิษต้องอาศัยอากาศที่บริสุทธิ์ด้วย นะคะ อ่าวันนี้ครูติ๋วขอจบการ เรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์แค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคาบต่อไป ดูแลตนเองนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ